สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจะมาสอนการกรอกข้อมูลและทำข้อมูลก่อนนะครับ ในการขุดดิน ฮะ เส้นนี้คือเรียกว่าเส้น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 ดินฮะเส้นนี้ เส้นนี้คือเส้นดินนะฮะ แล้วก็ เส้นเส้นที่ชี้สีแดงเส้นมาเนี้ยคือเส้นอากาศ อันนี้คือหลักเขตนะครับ ขั้นแรกเราก็ใส่พิกัด พิกัด ศูนย์ศูนย์ไอ้นี้คือไอ้เลขสองเนี่ยอันสองนี่คือ จาก จากระดับดินขุดนี่ฮะจากระดับดินขุดถึงชั้นดินอีกชั้นนะครับ เราให้ให้ไว้เรียกมาแล้วสองเมตรพอ นะฮะจากนี้ถึงนี้ฮะคือชั้นชั้นดินลงไปจากที่เราขุด ขุดลงที่ชั้นสุดท้ายที่เราขุดนะอันนี้เราต้องใส่ไปด้วยนะ ทำตามนี้ฮะ ทีนี้อันนี้ก็แต่ละชั้นเรากำหนดฮะเรากำหนดพิกัดจุดหนึ่งจุดหนึ่งคือจุดหนึ่งจุดสองก็คือว่าจุดหนึ่งถึงสองนี่คือชั้นของดินนะฮะ แล้วก็จุดนี้จุดหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกชั้นของอากาศครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปกรอกกันนะฮะมีแกมมาเรากำหนดแกมมาที่ สองจุดสอง ค่า C ที่ สิบ โดยประมาณฟรีที่ศูนย์นะฮะ เอาเลยนะครับ เรามาลองเลยนะครับ ครับ ทีนี้ผมก็เข้าเปิดโปรแกรม โปรแกรม Kuslope ก่อนครับ ก็ทีนี้ก็ผมก็จะก็จะเปิด นะครับ ทำสองจอนะครับ ขั้นแรกป้อนข้อมูลนะครับ ป้อนข้อมูลคุณสมบัติของดินครับ หนึ่งนี่ตามที่เลขหนึ่งนะ เส้นดินครับเท่ากับหนึ่งนะชื่อชื่อซอยหนึ่งนะครับ ค่า coefficient เอ่อ C C C ผมให้สิบนะครับ เอ่อ phi phi ผมให้ศูนย์นะครับ Unit Weight Gamma นะฮะสองจุดสองก็ใส่ไปครับ สองจุดสอง ครับ อ่าทีนี้เราก็แทรกกดแทรกเลยครับ ทีนี้ชั้นดินสองก็คือชั้นอากาศฮะชั้นดินสองชั้นอากาศนี่ใส่เลขสองไปครับ อากาศเป็นศูนย์ครับฟรีเป็นศูนย์ครับ หน่วยน้ำหนักของอากาศไม่มีนะครับศูนย์นะครับ ปฏิบัติ เสร็จแล้วนะครับ ปิดนะครับ ปิดตรงนี้ ต่อไปเข้าสู่กระบวนการรูปร่างชั้นดินคือป้อนชั้นดินนะครับ จุดหนึ่ง จุดหนึ่งซอยหนึ่งนะครับ คือซอยดิน พอยหนึ่งนะครับ x ศูนย์ y ศูนย์ ศูนย์นะครับ แล้วกดอ่ากดปฏิบัติขึ้นจุดนี้นะฮะ นี้แทรกกดแทรกไปนะครับ ซอยหนึ่งนะครับ คืออย่างที่ที่ซอยหนึ่งนะครับ พอยสองนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็กดไปพอยสองนะครับ เอ่อ x ที่ สามสิบห้า y ศูนย์นะครับ ตามพิกัดที่ y ศูนย์ครับเนี่ยนะ y ศูนย์ครับ เอาปฏิบัติได้มานะครับ จากนี้ถึงนี้แล้วก็คือเส้นนี้แล้วออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เรากดแทรกอีก ทีนี้เรากำหนดชั้นอากาศ เป็นซอยสองนะครับ ชั้นอากาศคือซอยสองคือตัวนี้นะฮะ ป้อนมาแล้วนะฮะ ทีนี้ก็เป็น x ที่ศูนย์เอ้ยเอ้ย point หนึ่ง point หนึ่ง x ที่ศูนย์ y สิบสองนะครับ y สิบสองกรอกไป ปฏิบัติขึ้นจุดนี้ขึ้นมาแล้วนะดูครับ ทีนี้เราก็แทรกอีกนะครับ เอาทีนี้ซอยสองเส้นอากาศ point ที่สอง point สอง x สิบ x x ที่สิบนะครับ อ่า แล้วก็ y สิบสอง ปฏิบัติได้เส้นนี้มาแล้วจุดนี้แล้วครับ ก็กดแทรกอีกนะครับ ต่อไป point สามซอยสอง point สามนะครับ point สามก็คือ สิบ x สิบห้า y เจ็ด y เจ็ดนะครับ y เจ็ด กดปฏิบัติได้ slope มาแล้วนะครับแล้วกดแทรกอีก ไปที่นี้ชั้นอากาศสอง point point สี่ point สี่นะครับ เอ่อ x ที่ ยี่สิบ y เจ็ดนะครับ y เจ็ด ปฏิบัติ เอาทีนี้กดแทรกอีกนะครับ point สี่แล้วต่อไป เป็นห้านะครับ point ห้าครับ point ห้านี่ครับ x ที่ยี่สิบห้า point ห้า x ที่ยี่สิบห้า ที่ยี่สิบห้า y ที่สองนะครับ สองปฏิบัติปรับไป ทีนี้ไปที่ point point หกนะครับ กดแทรก ก็คือชั้นดินชั้นดินอากาศครับ เอ่อ point หก อ่า x ที่สามสิบห้า y สอง ปฏิบัติที่นี่เป็นสีเหลืองนะครับ เสร็จแล้วกระบวนการกรอกข้อมูลเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเอ่อ ชั้นดินฮะ โอเค ทีนี้สู่กระบวนการ กดตัวนี้นะครับ ผมจะกำหนดไปสัก สิบนะครับ ตาราง ตกลงครับ เราก็ลากครับ คลิกคลิกคลิกซ้ายนะครับ ทีนึงก่อน คลิกทีก่อนปล่อย แล้วก็ลาก แล้วก็คลิก คลิก แล้วก็ปล่อย ปล่อยนะครับ แล้วแล้วก็ดึงเมาส์ลากขึ้นไป เนี่ย อันนี้ไม่ไม่ต้องไม่ต้องคลิกค้างครับ อันนี้เราเราเราปล่อย ในการคลิกให้เราคลิกข้างซ้าย ที่จุดที่นั้นเราก็ปล่อย แล้วคลิกมาหาตำแหน่งนี้เราก็ปล่อย อันนี้เราอันนี้อันนี้นี่นี่ผมไม่ได้คลิกจริงครับ ทีนี้เราก็ให้ดูมันขนานกันสักหน่อยนึงคลิก ปล่อย คลิกแล้วปล่อยเลยฮะ เสร็จสิ้น ตกลง สู่กระบวนการคำนวณ กดคำนวณ กดสตาร์ทตัวนี้เลยนะครับ ตามขั้นตอนนี้ นะฮะ ได้แล้วครับ เสร็จแล้วเราได้ค่าเสถียรภาพที่ สามจุดศูนย์หนึ่ง ต่อไปเราอยากกลับปริ้นใช่ไหมครับ ให้ไปผลลัพธ์นี้ก่อน ไปที่รูปกราฟิก แล้วกดปริ้นนี่ทีนึงก่อนนะฮะ กดปริ้นอันนี้อันหนึ่งได้ทีนึงกดปริ้นนี้ นี้นะครับ อ่า นี่ผมไปปริ้น โอเค ต่อไปก็มากดปริ้นที่พิมพ์นี้หนึ่งทีก่อน แล้วกดโอเค แล้วก็พิมพ์ตัวนี้อีกทีนะครับ พิมพ์ข้อมูลนี้ แล้วก็กดโอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็ผมก็จบการใช้งาน Kuslope ง่ายๆครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ ขอบคุณมากครับ